โอ้มองข้างโคกบ่ล่ะ <laughs> น้ำบกไหวเว้ยโอ้มองข้างโคกบกเบิดเนาะบ่มีโอ้ยบายนี่สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มายามมองเฮาเลยเนาะสิไหลอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ไล่อีดอกหม้อ
ไหลอยู่ดอกมองเนาะปลาสิไหลหรือบ่ไหลก็บ่ฮู้เออเออ
มุก
อาญะบ่จังเนาะ
อันเนี้ย
ว่านี่เฮาลอยใส่พี่น้องเอ้ยเพื่อกันน้ำบกมันก็บกอีหลี
หัวให้ละ
ฮะ
หม้อ
โอ้ถูกเฉยเลยนี่
นี่
ฮะ
มายังไงเด็ก
โอ้มองเฮาข้างโคกพี่น้องไป
นี่สิกันนะ
เหยียบไปเลย
เยอะยังมันเยอะเองสิพูดพูดน้อยเด็ดๆเนี่ย
เออ <laughs> ปลาดุกปลาดุกกินดิโอ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่ปลาดุกปลาดุกนี่นี่นี่มันถึงดินอยู่บ่นี่มันก็ถึกปลาดุก
พูดเนี่ยใช่ไหมฮะฮะฮะ
เออปลากัง
อ่า
โอ้โอเคโอเคโอ้โหไปเถอะไปอึ๊บทางนี้มันข้างโคกว่ะ
โอ้ไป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 
โอ้เอ็ด
เออไปสมะเขาก็ปักมือเลย
กลับไปหมอยมันไปเนาะนี่
มันจะไปตอนสักสามเนี่ยครับว่า
ไป
สามมันสิดมล่างก็ตีนี่นี่อ๋อ
เออ
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
กังไว้
ไปยัง
ปะกะปะกะปะคอกังมองใหญ่เขาจะถืออยู่เด้อโอ้โอ้
มีหยัง
เอาอีนี่เลยเลยเลยโอ้โหโอ้โอ้
เอ อโอ้พี่น้อง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ท่วมตัวอยู่พูดพูด
มองใหญ่เขาตัวตัวอยู่ผมพี่น้อง
บ่เห็นนะ
เจ็ดเช็ดเท่าไหร่บ่เห็นดอกตาพุ่นอะไปดูน้ำกัน
ตาเบิ่งเนาะ
ไปดูน้ำกันพี่น้อง
ข้อยย้านถืกงูบ่จัก
ฮะ
ถืกงูบ่จัก
ใช่เลยคือฝูงปลานั่นน่ะไม่ใช่
อ้าวคือบ่ถืกเฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันมันอันนี้ไร
มันบ่จามดินเข้าไปนะ โอ้ยังอะเลยนกยังอะ
ถือไว้ ย่างก่อนนะย่าง
บางเสาบางบ้านนี่เฮาลอยเบิดได้แถวนี้เนาะ น้ำบก
โอ้
คุณเฮ้ยเรียนตัวตัวอยู่เฮ้ยทางหน้า
ปลายังไงเนาะ เอ้ย
ยัง
โอ้หลุดไปสัก ปลายังไง
ยังคือบ่ถือบ่ถือเฮ้ย
นี่ขางอยู่
อิหยัง
ปลาดุก
โอ้
อยู่เถอะ
สิสุดเดี๋ยวก็ถือเนาะ โอ้โห
ปลายัง ปลาหน่อยแตกยาวยาว จริงวะ
โอ้มันขางเนาะ มันบ่
ข้างจะได้หนามเพียงข้อเฮ้ย
ตีนมันลงดินมันสิถือ
สามโตน้องมองหนึ่งแล้ว
อู้เฮ้ยเบิ่งนี่เฮ้ย
ฮะ
นี่นะไฟยังบ่ใหญ่มันอยู่กลางนี่
ไปหามาหลุนหม้อหัวนี่เนาะ ตัวนี้เจ็ดเส้นได้นี่ มองใหญ่มองใหญ่ มองยังบ่ถือครับก็ยังสิมองใหญ่เนาะ เอาบ่ไหลเลย
มองไปนี่
อย่ามองนะเฮ้ย
ฮอดพี่ว่ามองฮะ โอ้ย
อู้
อู้
คักคักสุดยอด สุดยอดแน่นี่
เอาหักขานี่ดิหัก
ใส่เอากระปูเว้ยเนี่ยนี่ แม่กูเอ้ยกระปูโดดๆ มันไม่มีแต่ขี้เหอะโอ้ ถือหม้อเขาเลยวะ
โอ้ยป้าหน่อยแล่นดีนี่นะ
ว่าหน่อยลายเนาะ น้อง
คือว่ามีดอยู่เลย
หยุดกันตอนถ่ายมันมันดินบูเวียบูเวียเดียว โอ้ โอ้ยมันนี่
อืม
ขาดเฮ้ย
ยังไง
ปลาตำเลยนี่
มันบ่อยู่
มาอยู่เนาะ
เป็นน้ำหมองจ้านะเขาว่านี่
มันแหลบลาย มาอยู่ต้องใช้ตัวใหญ่ต่ำนั่น
โอ้ มันจนฝันเนาะ
นี่
เออ
มันเลิกอยู่
ยังว่าคือว่าถือว่าถือค่ะ เพราะว่ามีอยู่ปลานะว่าถือ
มีแต่ปลาหน่อยโอ้โห ปลาแตกเป็นแปะปลาลายดีเนาะคนน้องๆตัวเนาะ
อ้าว เอาเหอะขึ้นมาสอนเนาะ
ใช้ละปลาตัวมันดิ
ให้จิตจากไปแล้วจาก
ไปเดี๋ยวมันจะ เนาะ ไปเลยคนนะ
หึ
ไปเลย
ไปก็ว่าบ่เป็นนี่แหละ ยังคือว่าถือคนตัวให้มองว่าเนี่ย
ใช่ปะ
มันแล่นต่ำซื่อๆจาก
ฮะ
ลอยต่ำซื่อๆจังนะ
ดิดับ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 แต่กูดีใจอยู่ โอ้ โอ้
อ่า
โอ้ตัวเดียวอีกแล้ว คือมันตัวใหญ่
นี่ว่าลีนมันง่ายๆ
นี่แหละ ตอนนั้นมีปลาขอเลยปลาขอตัวสั่นนี่สั่นนี่น้องตัวง่ายขนาด เนาะ ท่านไหนแล้ว ปลาขอหน่อยตัวเดียว
ตอนหาว่าเนาะ
โอ้ โอ้
เออ
เออเออเพิ่นว่าสิบ่ได้อีบ่เจ้าเอออืมก็บอกแล้วไล่ไล่ตัวใหญ่ดูอืม
ว่าหยังปะตอง
ปะตอง เฮ้ยนี่ มันถืออยู่บนนี้นะ อุตส่าห์ อุตส่าห์ว่าสิบ่ได้บ่โตพี่น้องเอ้ยก็ไล่จับเจือตอนนี้ ปะตองตัวดึงนี่อืม เกิน มันว่ากะ
ครั้งแรกเลยเนาะซื้อมาออกมามันถืออยู่เนาะ
เออ เออเนี่ยนี่ก็ยังถือ หลาบเนาะปะตองเนาะ
อืม
หลาบ นั่น นี่พี่น้อง มันพอเลยแล้วเศร้าอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ไป เมื่อวันนี้ ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ยอยู่น้องตัวนี้เนาะ
เป็นถือกับกุ้มเนาะ
น้องวัสกุลพี่น้องเอ้ย น้องอยู่ปลายหน้าเลย มีแต่ปลาธรรมชาติ มันปลาบ่มีปลาเลี้ยงเพราะว่า มันน้ำท่วมเด้ น้ำท่วมปลามันเข้ามา เวลาหลังก็ตัดเหอะลงมานี่
เดือนสอง
โอ้ขันเหอะได้หลายแห้งเขาแล้วแห้งอยู่ร้านนี่นี่
หลายมีแต่ข่อยมาตัดผู้เดียวข่อยแต่ละเทื่อข่อยก็เมื่อย
นี่นี่ตัดลงเบิดแถวนี่สิเมื่อยังนี่นี่ตัดตัดเถอะกี่
เออ
ลงลง
ตัดช่วยกันเด้อนี่เด้อ
มันยามแรงกระจูบบัดนี่ โอ้สุดยอดเลยนะนี่ ลายขนาด ปลามันอยู่นี่แหละ เบิด น้องมันใหญ่มันเนาะ ไปเมื่อเมื่อเมื่อพี่น้อง ไปแบกสัมภาระเมื่อ ตอนตัวนี่ จะมีปูมีปลาอยู่มั้ย
ยามันหรอก
แต่บอกนะเขายังมากุอ่ะ <laughs> ใส่ติ๋มใส่ปลาไปเลย
เนี่ยมันก็ตกว่านี่
อ๋อแล้วปลาตองตัวหนึ่ง บ่บ่ได้อยู่ว่าปลาจิบ กระสอบเปล่าวะ อันนี้คือจิบเนาะจิบบ่สักคนพี่น้อง บาย